เขามาพึ่งเรา ขอที่พักพิงกับเรา เราต้องดูแลเขา ให้เขาอยู่อย่างสบาย
โอ้ บอนกันนี่
ปักเลิง
ปักเลิงชูโอ้
อ้วน เมียนเดียว ตกใจขึ้นไป ขึ้นไปเอาไปเลย
มันแพ้แสงไฟอย่าไปส่องมันอย่าไปส่อง
แสงไฟ
ปิดตรงไหนหาที่ปิดให้หน่อย อันนี้เราจะปิดแฟลชชั่วคราวนะครับ มืดตึ๊บ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินท่านหัวเราะเสียงดัง
คนเจ้าเล่าเนาะ เจ้ากระหม่อมเล่าบ่
หลวงตาเปลืองได้ถามว่านั่นใช่หลานสาวหลวงปู่ไหมครับหลวงปู่พยักหน้า เมื่อหลายปีก่อนตอนที่หลวงพ่อเปลืองมาอยู่วัดแห่งนี้บนเขาแห่งนี้ใหม่ๆผัวเมียคู่นี้และเพื่อนอีกสองคนได้ขับรถหลงทางขึ้นมาบนเขาแห่งนี้ กะว่าจะพากันไปวัดแห่งหนึ่งแต่หลงทางมาทางนี้ และวันนี้เพื่อนสองคนผัวเมียนั้นก็มาด้วยแต่นอนหลับอยู่ในเต็นท์เลยไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ส่องที่เพดานอ่ะ
ครับนี่ขนาดมาด้วยกันแท้ๆยังมีบางคน
ส่อง
พลาดโอกาสที่หายากสุดๆแบบนี้ไปได้นะครับ บางช่วงบางตอนผมจะเงียบนะฮะเพื่อให้บรรยากาศที่หลวงปู่ท่านต้องการคือท่านไม่พูดอะไรผมก็จะเงียบกันนะ หลวงปู่สวงจ้องมองหลวงตาเปลืองในความมืดอย่างเอ็นดู
จ้องมอง นะอย่างเอ็นดู
นี่แค่ยุคนั้นเลยเนาะ
นี่อาจารย์จ้องมองศิษย์ นี่ครับอันนี้ยืนยันว่าหลวงพ่อเปลืองเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงแท้นะฮะ ไม่ใช่แอบอ้าง นะครับนี่ ครับนี่ที่หลวงปู่ท่านเข้ามาเข้าส่งมาเพื่อให้เห็นงี้ เพื่อบ่งบอกอะไรนะครับ ท่านดูแล้วก็พิจารณาเอาเองครับ นี่คือท่านเข้ามาให้ถ่ายทำแสดงเอง จัดเองนะครับ จ้องมองใหญ่ ให้กำลังใจสู้ต่อ นะครับ ยิ้มแบบพึงพอใจในผลงานนะ
ที่ผมพอจะมองและบรรยายได้ครับ
ตอนนี้คือถ่ายพลังครับ ถ่ายพลังถ่ายบารมีให้ ครับ นี่เป็นการยืนยันนะฮะเป็นการยืนยันว่านี่คือ พระรูปนี้คือหลวง เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสียงปู่สวงแท้ นี่เป็นการ ถ่ายพลังแล้วก็ยืนยันว่าหลวงพ่อเปลืองเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงแท้ๆ ไม่ได้แอบอ้างเหมือน ความเมตตาที่ท่านมีต่อหลวงพ่อเปลือง ที่หลวงปู่สวงที่ท่านเข้าประทับทรงมาเพื่อให้ได้ถ่ายวิดีโอตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ด้วยเหตุผลนี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ มีพระและร่างทรงได้แอบอ้างชื่อเสียงหลวงปู่สวง หลอกลวง ผู้คนที่เลื่อมใสท่าน นะครับนี่คือเจตนาของท่านนะครับ พระบางองค์นี่พูดเป็นตุเป็นตะไปเลยนะฮะโกหกแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ คลิปนี้ผมถึงเวลาผมจึงจะเปิดเผยนะฮะ ที่ผมได้เลือกมาก็คือเพื่อสิ่งนี้ ตอนนี้คือจ้องเพ่งพลังไปที่นิ้วที่บาดเจ็บเป็นการรักษา นะครับ นี่คือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินของแท้ ครั้งนี้เวลาเท่าไหร่ใครมีรายการด้วย ครับนี่เที่ยงคืน22แล้วนะ นี่เป็นการถ่ายพลังรักษาบาดที่หลวงพ่อเปลืองลูกศิษย์เนี่ยได้ทำงาน และเกิดอุบัติเหตุ ที่นิ้วโป้ง เห็นแล้วปลื้มครับ
กำกาเอง กัน
เป็นการพูดครั้งแรกนะฮะตั้งแต่เข้ามาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ คำพูดแรก กรรมของเอง ท่านได้พูดกับหลวงพ่อเปลืองนะ
ต้องชดใช้หนี้กรรมเส้นแม่เรา คนฟังชดใช้หนี้กรรมไปแม่น ต่างมีต่างคนตลอด คือเราเอ้ยมันเลยมาแค่กำลังจัดนอมือตรงนี้ ว่าถ้า ขโมยคนแดง นั่งนี่คนเจ้ากำบานบนโนเต คือมันเคยกำลังจัดนั่งโนบานถือบานสู้กี่บาน นั่งนี่
ความหมายคืออะไรทำปากจุ๊บจุ๊บ
ล้วนใหญ่
สองหน้าท่านแล้วมันแสงเข้าตานะ
ล้วนใหญ่เนาะ
จุบจุบจุบ จุบ ต่อสู้บ่เหรอ ใครอ่านออกช่วยแปล จุบจุบจุบ สองเฉียงนั้นก็มันได้แสง สองตรงจะดีสุด เราเอาสำราญให้เนาะ งานนี้ <coughs> ได้ชื่อ อ๋อเก่งแต่
เสียงแม่เรา
นี่ครับ
ครับนี่น่าจะเป็น หนึ่งเดียวนะฮะพระที่ได้นอนกับหลวงปู่สวงแบบนี้ หลวงปู่สวงตอนมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่มีพระหรือเณรเดินตามนะครับ การนอนครั้งนี้หลวงปู่สวง ท่านกำลังสื่ออะไรบอกอะไรแก่พวกเรา การนอนแบบนี้ โดยเฉพาะพระ นะครับที่จะมาได้นอนแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เพราะหลวงปู่สวงท่านไม่เคยอยู่วัดอย่างมากท่านก็เข้าวัดนั้นวัดนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ และท่านไม่เคยบิณฑบาต ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เวลาพระมหาตอนที่ท่านอยู่ตามกระท่อม ท่านก็จะไม่ได้พูดอะไรด้วย แล้วก็ส่วนมากก็จะไล่กลับ หรือพระจะนั่งอยู่ห่างๆอันนั้นก็เรื่องของพระ ท่านไม่สนใจใคร คุณหญิงคุณนายเศรษฐีใดมาท่านก็ไม่สน
ครับคืนนี้ก็นอนมาแบบนี้
เอาข้าวของมาถวาย
นะครับนี่คือ
ท่านก็ไม่สนบางครั้งท่านก็จับโยนเข้ากองไฟ
ศิษย์กับอาจารย์ของแท้ ครับนี่เป็นการยืนยัน ครับนี่ใครที่ว่าเป็นศิษย์หลวงปู่สวง แล้วมีเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันได้แบบนี้ก็คือของแท้นะครับ อันนี้คือ เราไม่ได้จัดฉากนะฮะนี่ก็คือผู้ร่วมเหตุการณ์ในวันนี้นะฮะ นี่ก็ด้วยหนึ่งนะฮะ นี่คือวันนี้
ครับนี่คือ1ภาพ 1,000 คำที่จะมาอธิบาย ภาพนี้ได้
ท่านนอนกับลูกศิษย์ประมาณ15 นาที แล้วก็ลุกขึ้นมานะฮะยังไม่ได้สั่งให้หลวงพ่อเปลืองลุกเพราะฉะนั้นจะต้องนอนต่อไป นะ อย่ากระดุกกระดิก
ทุกท่านที่เคยได้ดูคลิป มาหลายๆคลิปนะครับจะเป็นร้อยคลิปแล้วเนี่ยท่านจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า
นี่คือความมืด
หลวงปู่สวง
ดึกสงัด
เวลาท่านประทับทรงเข้ามาเนี่ยท่านจะไม่พูด
ตอนนี้หลวงปู่สวงได้จะนั่งจ้องมอง หลวงพ่อเปลือง
และไม่สวดมนต์ใดๆ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ เป็นภาพที่หาชมยากครับ เสียดายนะครับพี่หนูไม่มีแรงวิ่งมา ด้วยวัย68 ปี มีแรงวิ่งตามหลวงปู่ <laughs> จับมือ หลวงพ่อเปลืองลุกขึ้นมา เต้ารับวิ่ง สั่งกลับคืนนะฮะสั่งถอนทัพ แล้วจะไปกันยังไงเรา ทิ้งไฟฉายผมอันหนึ่ง เอาอันไหนที่มีไฟอันนี้มันจะหมดไฟนะ
จะหมดแล้วตัวนี้
ฮะ
เริ่มเอา
เอาอันไหนที่มีไฟให้ผมอันนี้วะ
เรามุนได้จ้ะ
บาท
เรา
ขณะที่นั่งอยู่ในความมืดและความเงียบสงัด มีบางสิ่งบางอย่างทำให้ผมต้องเปิดไฟ ครับ ที่ผมต้องรีบเปิดไฟปิดกล้องอีกครั้ง ผมพบเจออะไรตรงนี้ผมจะไม่ขอเล่านะครับ